ครับผมวันนี้ก็อีก2คันนะครับ2เทรลเลอร์ใหญ่ กำลังขนกันอยู่เลยนะครับ <coughs> ศิลาแลง <coughs> มาสร้างสำนักนะครับตอนนี้นะ ขอบคุณทีมงานนะครับผมนะเจ๊ส้มนะครับสับปะรด นี่ก็ช่วยขนครับหนักครับหนักมากศิลาแลงสองฝ่ายครับ อันนี้ก็ แบบปราสาทเลยนะครับออกแบบมา ทำนะครับดูความสวยงามนะครับ ของสำนักเรานะครับสำนักของพวกเรานะครับ เดี๋ยวมันจะสวยขึ้นแน่นอนนะครับ ใช้ศิลาแลงในการสร้างนะครับในการสร้าง ศิลาแลง หมดแล้วนะครับหมดแล้วก็เลยสั่งมาเพิ่มอีกนะครับ นะใครจะเป็นเจ้าภาพได้นะครับไม่ขัดนะครับ อันนี้พี่ยักษ์เรานะครับสุดยอดครับ นะ โอ้โหมาอยู่นี่นะครับหัวหน้าสายงานเก่านะครับตอนนี้กลายเป็นนี่นะครับโอ้ ไม่เอาอะไรมาขวางรองเลยให้มันดันเลยเดี๋ยวมันร่วงลงเลยนะ ได้เยอะป่ะไม่ตกนะ <coughs> นี่ครับ ไอ้ป้อมไอ้สัตว์วันนั้นกูไม่ได้ให้มึงไอ้เหี้ย ไอ้ชิบหายเก็บไว้แดกไอ้เหี้ยนี่ครับ นะครับนี่ดูนะครับ ลงแล้วพึบ ลางานแดกเหล้าเลยเหี้ยเนี้ย เขาควรเอาข้าวแล้ว ได้วันเท่าไหร่ไว้ป้อม โอ้ไอ้เหี้ยค่าแรงขั้นต่ำพอดี โอ้เดี๋ยวให้อีก200สัตว์ ไอ้เหี้ย นี่ครับ ไปนะอันนี้ครับช่วยกันครับเรียกช่วยกันนะผมจะแรงกันอยู่นะครับ ก็ตกเทรลเลอร์ละ60,000นะครับเทรลเลอร์60,000 2เทรลเลอร์ก็120,000นะครับสำหรับศิลาแลง นะครับเทรลเลอร์ละ60,000 66,000เทรลเลอร์หนึ่งก็ 2,400 ก้อนนะครับตกก้อนละ20 บาทนะครับ อันนี้ ก็ดูหลายฝ่ายครับอันนี้ก็อีกฟากหนึ่งครับมีหลายฟากอ๋ออันนี้แบบธรรมดาครับค่อยล่างนี้ครับ มีหลายโซนอยู่ครับศิลาแลงเยอะครับ นะ ใครจะมีน้ำดื่มมาสนับสนุนได้นะครับ ไม่ว่ากันนะ ยุ้ยอยู่ฝั่งนี้ครับ อันนี้ฝั่ง ตลาดร้อยล้านครับอันนี้ เปิดตาจอเดี๋ยวถ้าเกิดเสร็จแล้วฝากไปดูแอร์บ้านพ่อหน่อยนะ ลืมเลย ถ้าเกิดซื้ออะไรเปลี่ยนอะไรบอกกับผมเอาตังค์ให้ นี่ก็ข้างบนครับเป็นในบาสนะครับช่วยกันแข่งขันครับกำลังจะสร้างองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณโนขนาดใหญ่ครับ นี่เป็นศิลาแลงนะครับมาจากจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ นะ โชคดีครับผมมีลูกศิษย์ดีครับ ไม่ได้เสียค่าแรงให้ครับมีแต่ใจอย่างเดียวครับนะอยากได้เงินผมก็น่าจะไปแดกเอาน้ำมี่เอาครับพี่ยักษ์นี่แดกน้ำมี่ผมไปหลายบาทแล้วนะ ไปดูครับ พี่ยักษ์เรา ลงครับแหมนั่นเลยเครื่องทุ่นแรง ไอ้ปาบมึงได้คาถาวุธเงินไปนะไอ้เหี้ยคุ้มยังคาถาวุธอ่ะ นี่ครับแหม คาถาวุธนะครับนี่ครับจะเป็นแบบนี้ครับรูปแบบศิลาแลง เอามาทำนะครับยังต้องใช้อีกเยอะครับนะจะเป็นการก่อปราสาทแบบนี้แนวนี้เลยนะครับสำหรับสำนักของผมที่สร้างนะครับ นะ ดูนะครับไม่เคยหยุดทำครับทำตลอดครับ ทำไมครับเงินไม่ได้มีไว้เก็บครับไม่ได้มีไว้ทำอะไรนะครับมีไว้สร้างให้เห็นนะครับ ชุดนี้ดีนะแก่งใช่ไหม <coughs> ชุดนี้ดีครับ ชุดนี้ดีครับอันนี้ก็ มีของกินมาเลี้ยงอะไรต่างๆนะครับ นะ ไอ้ปั๊บ อะไรนะ นี่ณเดชน์ครับนี่แก๊งณเดชน์นะแก๊งนี้แก๊งส้มครับ หลายมุมหลายมุมเรียกว่าหลายมุมครับหลายมุมเลย แต่คงไม่นานนะครับดูแล้ว ช่วยกันหลายทีมครับ นะเอาไว้สร้างกันไว้ครับ ดูศิลาแลง จะเป็นดินธรรมชาติแล้วตัดเอานะครับเป็นชั้นดินธรรมชาติแล้วตัดเอา เป็นชั้นเป็นชั้นนะครับตัดเอาตัดวางเอาครับอันนี้ของปราจีนบุรีนะครับ ก็สวยครับสวยเวลาออกมาแล้วจะเป็นรูปแบบนี้ครับจะเรียงแบบแนวนอนนะครับจะแดงเถือกแบบนี้นะครับ นะ เราดูองค์ปู่ด้านบนดีกว่าครับ องค์ปู่ท้าวเวสเรานะครับ ข้างบนแต่ผมขึ้นข้างบนก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวขึ้นข้างบนก่อน ข้างบนก็วันนี้ช่างเก็บครับลาก่อน ไม่สบาย อันนี้บันไดชั่วคราวนะครับไม่ใช่บันไดจริงครับ บันไดชั่วคราว ด้านบนก็เริ่มก่อแล้วนะครับ เดินขึ้นข้างบนก่อนครับ ใครที่มาก็วันที่5 6 7งานปีครับมาร่วมเขียนแผ่นทองได้เช่นกันนะครับ นี่มองจากมุมบนครับ อันนี้ห้องรับติดในอนาคต อันนี้ ก่อแล้วครับ ก็เดี๋ยวจะก่อเป็นรูปเป็นร่างนะครับอันนี้ นี่ก็เป็นวิว นะ นี่ทำนั่งร้านอยู่ครับองค์ปู่ องค์ใหญ่ อันนี้องค์ปู่องค์ใหญ่นะครับ ทำนั่งร้านอยู่นะครับ สร้าง อย่างเดียวครับ อันนี้เป็นช่าง ปั้นครับปั้นปู่นะ ก็มีหลายทีมงานมากครับในการที่ทำ <coughs> สำนักผม เพราะตรงนี้จะรื้อทิ้งครับ หลังคาฟ้าเนี่ยรื้อทิ้งครับแล้วก็จะสร้างบรรจบกันหมดเลยนะครับ สร้างให้ยาว2ชั้นเนี่ยนะครับบรรจบกันหมดเลยนะครับ ข้างล่างก็เป็นชักลอกนะครับ อันนี้บรรยากาศโดยรอบสำนักเลยนะครับ นี่ก็ยกกันอยู่ข้างล่างนะครับ จะแดงเถือกหมดเลยครับเป็นศิลาแลง เอามาสร้างมาทำนะครับ ให้มันสวยครับ ทำให้เห็นครับ งานปีงานวันเกิดที่ผ่านมาก็คนที่ร่วมสร้างต่างๆก็มาลงเป็นศิลาแลงหมดนะครับได้บุญหมด รับรองครับ อันนี้ด้านในครับด้านใน แต่ด้านในก็ กำลังก่อร่างสร้างตัวอยู่ครับ นี่คือห้องรับศิษย์ในอนาคตนะครับ เพราะผมจะรับศิษย์ตรงนี้ครับในนี้เลย ครับรับศิษย์ในนี้เลยนะครับ5 7 ธันวาครับอาบน้ำมนต์ประจำปีครับ3 วันครับศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับมาลางานรอเลยนะเดี๋ยวเราจะเขียนแผ่นทองกันนะครับ และแผ่นดวงต่างๆนะครับ แล้วก็ นำขึ้นไปนะครับไว้ที่ ด้านบน องค์ปู่ข้างในครับนะข้างนี้นะครับ ไว้ข้างในในองค์ท่านเลยนะครับในองค์ท่านเลย นะ อยู่ข้างบนเลยนะครับอยู่ข้างบน นี่ก็ห้องรับศิษย์นะครับห้องรับศิษย์ในอนาคตนะครับ ใกล้เสร็จแล้วไม่นานครับผมว่าเผลอๆธันวาทันครับ ได้ใช้ห้องใหม่แน่นอนครับเบิกเลิกนะครับเบิกเลิก น่าจะได้ใช้ครับน่าจะได้ใช้นะ <coughs> นี่ครับ มีมาหลายคน ช่วยนะพักกันก่อนครับเยอะหนักครับ 2,000 กว่าก้อนครับ 2,000 กว่าก้อน นี่ก็ นี่ครับลักษณะปราสาทนะครับทำเหมือนปราสาทโบราณครับ ใช้ศิลาแลงในการทำหมดเลยนะครับ ไม่ใช่อันอื่นเลยศิลาแลงทั้งนั้นครับ มันดูเข้มขลังและเข้าดีครับมันคือธรรมชาติครับยังไม่เสร็จนะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวจะเอามาแปะนะครับเอาพวกแคนไซต่างๆมาแปะให้มันเข้ากันแล้วมันล้อกันนะครับ มันจะได้ดูสวยสดงดงามนะครับนะ ก็ทีมงานลูกศิษย์ทั้งนั้นครับ นะตอนเย็นก็เมากันครับประมาณนั้น โอเคนะครับ